อนุโมทนาบุญที่วัดป่า
สวัสดีเด้อจ้าวันนี้พามาชม
เรียนตั้งแต่เวลา7:30
ทุ่ง
ญาติชุมชนนักเรียน
นาเด้อค่ะ เขาเจ้าดำนาต้นกำลังเขียวค่ะเนี่ย
นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงานของเราก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ
เขาเจ้าดำนากำลังเขียวเด้อค่ะเนี่ย
ในนามของคณะกรรมการก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
ต้นข้าวกำลังเขียว นะคะเขียวเต็มทุ่งเลย
ที่ร่วมด้วยช่วยกันจรรโลงพุทธศาสนาของเรา
เขาเจ้าดำนาค่ะกำลังเขียวค่ะกำลังงาม
สมกับเป็นเมืองมรดกโลกสมกับเป็น เมืองวัดประชารัฐสร้างสุขและก็
กำลังสวยงามนะคะ
สุดยอดชุมชนวิถีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับพี่น้อง
เนี่ยทุ่งนากำลังสวยงาม ต้นข้าวกำลังเขียวค่ะ
ที่จะแจ้งข่าวสารพี่น้องได้รับทราบแบบนี้
เขาเจ้าเพิ่งดำเสร็จเนี่ย
ต่อไปเรื่องที่สอง
พามาเบิ่งทุ่งนานะคะสวยงามนะคะ
ก็เรื่องจากโรงน้ำตาลเริ่มอุดมนะครับ
ตามบ้านนอกเราค่ะ
ทางโรงน้ำตาลเริ่มอุดมนั้นได้ทำโครงการ
อันนี้ทุ่งนาอยู่บ้านเสียงด้วยค่ะเนี่ย
กองทุนพัฒนาชุมชน อยู่แวด
งามงาม
ล้อมโรงงานน้ำตาลเริ่มอุดม
นี่จ้ะ
กองทุนนี้ก็เพื่อเป็นการดำเนินการโครงการโรงงานไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในโรงงาน
มาเบิ่ง นะคะ มาเที่ยวอยู่แถวสะพาน
น้ำตาลไฟฟ้า
คุ้มวัดในจ้ะ เนี่ย
เป็นไปตามการป้องกันและแก้ไข
มาเบิ่ง เจ้าดำนาแล้วละ
แวดล้อม และมาตรการในการตรวจสอบนะครับ
เนี่ยอยู่ตีนสะพานเนี่ย
ทางโครงการ
หัวขัวบ้านคอยแห้งหัวขัวมีคลองน้ำน้ำเด้จ้ะนี่
ขึ้นนะครับเป็นระเบียบต่างๆในการนี้
คลองน้ำปลา
ทางโรงน้ำตาลเริ่มใจขาด
ปลาก็หลายเด้นี่ ปลาแบบนี้นะ ปลาขาไอ้
เริ่ม
พวกนะปลากระบ้อน
ได้จัดทำโครงการไฟฟ้าพลังงาน
น้ำสีจั่งสิปลาแซ่บเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เพื่อไม่เป็นผลกระทบ
มาชมทุ่ง
หาแนวทางแก้ไขต่างๆเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม
ท้องทุ่งบ้านๆนี่เขาเจ้าดำนาเพิ่งเสร็จเห็นบ่พุ่นนะ
มีการตรวจค่า PM 2.5 มีการตรวจค่า
ทุ่งนาเขียวขจี
ดัชนีชี้วัดต่างๆหลายสิ่งหลายอย่าง
ต้นข้าวกำลังเขียวสวยงาม
บ้างนะครับ
นี่จ้ะ
นอกจากนั้นก็มีการส่งเสริม
นี่
ให้กับชุมชนที่อยู่แวดล้อมนะครับ
เนี่ยสว
ทั้งหมด6ด้านด้วยกัน
ย ทุ่งนาสวยงาม
หมายความว่าชุมชนที่อยู่แวดล้อมโรงงานน้ำตาลทรายขาวเริ่มอุดมนี้
บรรยากาศดีดีพี่น้องเนี่ย
ก็จะได้รับการส่งเสริมด้านต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ
ผู้อยู่ต่างแดนต่างถิ่นคิดฮอดบ้านเกิดบ่จ้าพามาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนากับเจ้าดำนาเพิ่งกำลังเขียวเนี่ย
ด้านสาธารณสุข ก็เพื่อลดหรือป้องกันปัญหาสุขภาพของชุมชนรอบโรงงาน กำหนดประเภทโครงการโครงสร้างต่างๆนะครับต่อไปก็ด้านการศึกษา
ต้นข้าวกำลังเขียวงาม
ก็เพื่อเพิ่มพูนคุณภาพการศึกษาของเยาวชน
เห็นบ่เนี่ย เขียวกำลัง
นะครับในพื้นที่ชุมชนรอบโรงไฟฟ้า
สวยเขียวงาม
นะครับ ต่อไปด้านเศรษฐกิจชุมชน
นี่สิพาไปเบิ่งตะกร้า
เพื่อเพิ่มรายได้แก่ชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้า
ตะกร้าที่เขาเจ้าลกกล้าอันมาดำเนี่ยจ้ะ
ด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อเพิ่มเรื่อง
นี่
ก็มี
ตะกร้าก็ที่เขาเจ้า
สภาพแวดล้อมในพื้นที่ชุมชนรอบโรงไฟฟ้า
ลก หมดเลย
คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับและก็ด้านสาธารณูปโภคด้านอื่นๆอีก
นี่
ในกิจกรรมพวกเราสร้างเหล่านี้
โอ้
ของเราก็ได้
เด้ ตะกร้านะ
ท่านนายกเทศมนตรี
ตะกร้าเขาเจ้าลกถอนไป ดำนาเบิดแล้วเนี่ย นี่
ร่วมประชุมปรึกษาหารือในการแก้ไขปัญหาต่างๆโดยให้ท่าน
นี่
เลขารังสิตจับ
อันนี้ก็เจ้าถอนกล้าไปดำนาเบิดแล้วเนี่ยพุ่นน่ะ
ศึกษาเข้าร่วมประชุม
คิดฮอดบ้านบ่จ้า พามาชม ทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านเกิดเมืองนอน อันนี้อยู่บ้านเชียงเนี่ยค่ะ
ต้นนะครับ
อยู่บ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะคะ
ที่จริงเขาส่งเสริม
ทุ่งนาตรงนี้ใกล้ตีนสะพานนะคะ
ด้านคือด้านการศึกษา
เป็นบ้านเกิดของนางน้อยเองนะคะนี่
งานน้ำตาลเรื่องอุดมโตขาว
นะ
ลงนามโดยท่านนายกเทศมนตรีท่าน
โอ้ งาม วิวทิวทัศน์ พุ่น ฝั่งทางพุ่นก็เขียวงามปานหยังพุ่นนะ อันนั้นคงทำนาหว่านมั้ง ทุ่งนั้นสิเฮ็ดนาหว่านจ้ะ ทุ่งนั้นน่ะ ฝั่งทางนี้ก็เฮ็ดนาดำ นี่ เฮ็ดนาดำ พุ่นน่ะ ทำนาดำ
สำหรับโรงเรียนบ้านเชียงวิทยาก็คือขอจึง
เนี่ย ต้นข้าวกำลังเขียว
ห้องสมุดนะครับก็ได้รับ
เนี่ยค่ะ
นะครับได้รับ
เขาเจ้าดำเพิ่งเสร็จ
จาก
กำลังเขียว กำลัง
เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็ขอนำเรียนรายชื่อนักเรียน
งาม เสียงเขียดก็ฮ้อง
จาก งานน้ำตาลโลกอุดม
เห็นบ่
ดังมีรางวัลต่อไปนี้
นั่นน่ะ เสียงเขียด เสียงกบฮ้อง
เด็กชายเทิดศักดิ์คำมั่นเงินอนุบาล2นะครับ หมู่12นะครับ 2
นี่ค่ะ
เด็กหญิงอาทิตยาตะเกียบรันหมู่9 3เด็กชายอัครเดช
เสียงเขียด เสียงกบร้อง
4เด็กหญิงพวงพันธ์คำศิลาหมู่9นะครับ
น่ะ
5เด็กชายนัทพลกันหา
น่ะ เสียงเขียด เสียงกบฮ้องนะจ้า พี่น้อง
6
คิดฮอดบ้านบ่
ชยานีตะเกียบ
สวัสดีเด้อจ้า คลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่าย ทุ่งนาให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า